ข่าวท่าน นิสิตสินธุไพรนะครับบิดาของสสน้ำนะครับบิดาพรสินธุไพรนะครับ เอ่อแหล่งข่าวหลายๆที่สำนักข่าวก็ลงว่าเข้ามอบตัวเนาะ ต่อสู้คดีเรื่องม็อบที่พัทยานะ ก็ว่ากันไปแต่ทีนี้มันมีเนี่ยเห็นไหมนี่ขนาด ไปอวยพรสื่อผู้จัดการไปพบคุณสนธิลิ้มเขาก็ยังเขียนข่าวแบบนี้ซึ่งนั่นคือว่าบอกไงว่า อย่าเพิ่งไปว่าเพื่อไทย ว่าเพื่อไทยกลืนเลือดเพื่อไทยก้าวข้ามความขัดแย้ง ถ้ามันก้าวข้ามได้ก็ก็ดีแต่ถ้ามันก้าวข้ามไม่ได้มันก็เป็นเรื่องปกติการ การที่ผู้จัดการเขายังคงคอนเซ็ปต์แบบนี้มันก็ไม่แปลกอีกนั่นแหละนะครับเออถ้าถ้าเขาเปลี่ยนไปเลยเขียนข่าวอีกแบบหนึ่งก็ก็ว่ากันไป ใช้คำว่าแหล่งข่าวคนสนิทแน่จริงเปิดชื่อมาเลยสิ เบื่อจังคือถ้าย้อนกลับไปดูเขาใช้คำว่าเนี่ยเพราะว่าหมดยุคของเพื่อไทยเลยโดนไล่เช็คบิลอ้าวถ้ายิ่งหมดยุคเพื่อไทยยิ่งต้องเปิดสิว่าแหล่งข่าวคนสนิทคนนั้นเป็นใครอย่าไปกลัวหรือก็ทำตัวเป็นอีแอบ แหล่งข่าวคนนั้นคือคนที่ เวลาอยู่กับตระกูลสินธุไพรแล้วก็พูดจาดีๆแต่ว่าหลอกเอาความลับมาขายหรือเปล่าถ้าจะสร้างเรื่องให้ว่าเขาโดนหักหลังที่มีกองปราบมาตามจับหรือเขาเข้ามอบตัว เรื่องราวพวกนี้นะครับไม่ว่าสื่อจะเขียนยังไงความจริงก็คือความจริงมีหนึ่งเดียวจะเข้ามอบตัวหรือถูกจับขอให้พูดกันตามความจริงถ้าคุณมีข้อมูลว่าเขาถูกกองปราบเขาเขาจับเนี่ยจริงๆมันต้องมีคลิปการตรวจจับนะ เช่นตอนสารวัตรแจ้ไปไปการอ่านหมาย นี่คือการเข้าจับกุมที่ถูกต้องนะเพราะไม่ใช่คดีแบบ โอ้โห อุกชะกันอะไร นะเป็นคดีต่อสู้ทางการเมือง นึกออกไหมงั้น ถ้าเข้าจับกุมจริงขอคลิปเปิดเผยครับเพราะผมในฐานะที่เคยไปมอบตัวสู้คดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ลงว่าจับกุมนะ ลงว่าจับกุมไม่ได้เข้ามอบตัวเนี่ยขนาด คือขนาดไปอย่างนั้นนะยังต้องก็ขอแก้สำนวนนะว่าผมเข้ามอบตัว นะครับไม่ได้ไม่ได้ไปจับกุม ยังอัดคลิปวิดีโอตอนที่สอบสวนอยู่เลย ต้องมีคลิปการไปจับกุมนะครับการอ่านหมายต่างๆถ้ามี จึงจะเชื่อได้ว่ามีการจับกุมไม่ใช่มอบตัว แล้วไม่ต้องอ้างแหล่งข่าวใดๆกรุณาเป็นสื่อเราให้ความจริงกับประชาชนอย่างมีเหตุผลและ ข้อมูลที่ถูกต้องครับสวัสดีครับ